คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอัน คิง นะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับอ่ะเราก็มาต่อกันกับ อี พี ที่สามหรือว่า part ที่สามนั่นเองนะครับทุกคนกับการหมุน สิบแปด นะครับ คูณแปดจนถึงคูณยี่สิบนั่นเองนะครับรอบนี้ก็มาถึงคูณ สิบแปด นะครับ แล้วก็คูณ ยี่สิบ นะครับทุกคนนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ กลุ่มและก็สูตรเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนนะ ก็อ่ะเดี๋ยวให้ดู Caishen Wins นะครับ Caishen Win ตอนนี้นะครับอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนะ แล้วก็ bonus time นะครับ bonus time อาแปะนี่อาแปะนะครับนะ ก็มีเกมอาแปะแล้วก็เกม อ่าสูตรเปอร์เซ็นต์ของอาแปะนะครับ ก็อยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับนะ ก็น่าเล่นแหละง่ายๆนะครับนะ โอเคครับนะต้องการสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับสูตรเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ผมต้องทำนะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เออไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูในตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับ ว่า part ที่สามของเราเนี่ยจะได้เลยไหมหรือว่าต้องลุ้นตกหลุมดำสักกี่รอบกันนะครับทุกคนเออ
อีกแล้ว ลุย
ก็ซื้อเลยนะครับ bet สิบบาทเหมือนเดิมนะครับ ก็คือรอบที่ part ที่สองเนี่ยหรือว่า อี พี ที่สองเนี่ยคือบอกเลยว่ากำไรแบบเน้นๆมากอะกำไรประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคนเออก็มาดูรอบนี้ว่าจะได้กำไรสักเท่าไหร่กันนะครับรอบนี้เราต้องการ สิบแปดคูณสิบแปด นะครับ กดให้ถึง สิบหก ก่อนนะครับทุกคน อ่ะ สิบสี่ นะครับ มา มา แล้วก็ตกดำเลย เอาแล้วครับ เปิดมาก็ไม่ค่อยดีแล้วนะครับทุกคน <laughs> เปิดมาก็ไม่ค่อยดีแล้วนะครับก็คือที่ผมมาทำคอนเทนต์นี้นะคือมาลองเล่นให้ดูนะครับว่า เออ การหมุนเท่าไหร่คูณเท่าไหร่เนี่ยมันจ่าย อันไหนจ่ายดีกว่า อันไหนแบบกดง่ายกดยากนะครับนะ แต่ก็จะบอกไว้ก่อนนะทุกคนมัน เขาเรียกว่าอะไร มันจะเอาแน่เอานอนกับมันไม่ได้นะครับนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ตายตัวนะครับ บางคนก็อ่ะ กดเหมือนผมบางคนก็ได้ บางคนกดเหมือนผมบางคนก็ไม่ได้นะครับไอ้นี่ก็ <laughs> อยู่ที่ดวงด้วยนะครับ นะแต่เราก็มีเทคนิคมีวิธีการเล่นอะไรแบบไหนก็จะมาบอกกันนะครับมาแชร์ให้ดูนะครับนะแต่ก็ ควรใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมด้วยนะครับนะ เตือนเตือนนะครับทุกคนนะเล่นอย่างมีสตินะครับมาได้มาแล้วนะครับสิบแปดคูณสิบแปดนั่นเองนะครับ อืม อ่าส่วนกิจกรรมนะครับนะผม ผมจะให้กิจกรรมมาเล่นนะครับอ่ะเดี๋ยวมีกิจกรรมมาให้เล่นนะครับ เฮ้ยเข้าฟรีในฟรีว่ะ เฮ้ย เข้าฟรีในฟรีว่ะทุกคน เอาดิ เฮ้ยบวกอีกแปดฟรีสปินว่ะเฮ้ยของฟรีโอ้โหลุ้นกันยาวๆว่ะรอบนี้ ลุ้นกันยาวๆนะครับ อือ อ๋อกิจกรรมนะครับเดี๋ยว น่าจะเป็น ประมาณวันที่ น่าจะเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะทำช่องใหม่นะครับทุกคนอ๋อไม่ใช่ดิ วันที่ยี่สิบสามทุกคนผมจะทำช่องใหม่นะครับนะแล้วเดี๋ยวจะให้ทำกิจกรรมคือไปกดติดตามช่องใหม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องใหม่ของผมนะครับนะเดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกทีนะครับนะเดี๋ยวจะแจ้งอีกที เพราะตอนนี้ยังไม่ได้ทำช่องใหม่ทีนะครับ เหตุผลที่ทำช่องใหม่ก็คือ บดีช่องหลักเนี่ยช่องนี้ทุกคนผมเคยผมโดนเตือนมานะครับก็เลยจะทำช่องเผื่อเอาไว้นะเผื่อว่าช่องนี้ปิวนะครับเราก็ ท่านผู้ชมก็ได้ก็จะไม่พลาดการติดตามของผมนะครับนะเอออาจจะไปอยู่ในช่อง วี สาม เลยนะครับ นี่หากว่าช่องนี้ยังไม่โดนเตือนนะผมก็ผมก็ไปทำช่องใหม่นะครับ <laughs> ที่ทำเพราะว่าช่วงนี้มันโดนเตือนนะครับนะเราก็ต้องทำเผื่อไว้นะครับทุกคน นะชื่อช่องว่า ไรอัน คิง วี สาม นะครับแต่ยังไม่ได้ทำนะ แต่ยังไม่ได้ทำนะครับแต่ประมาณสัก คือพรุ่งนี้ก็ น่าจะไม่ทันเพราะไม่ว่างนะครับ น่าประมาณที่ยี่สิบสามเลยจะทำช่องนะครับประกาศกิจกรรมวันที่ยี่สิบสามนะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ อืม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เอาจริงๆมันโอ้ยตัวหมุนกี่รอบอะทุกคนสิบแปดรอบใช่ไหมแล้วก็มาฟรีในฟรีอีกอีกแปดรอบ โหยี่สิบห้ายี่สิบหกรอบอะ จริงๆมันควรจ่ายเยอะกว่านี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรอะอย่างน้อยก็ได้ก็ได้กำไรแล้วนะครับ ตามหลักแล้วมันควรได้เยอะกว่านี้ ไม่เป็นไรซื้อไปห้าร้อยนะครับทุกคนได้มา สองพันหกร้อยสี่สิบหก บาทนะครับ กำไร สองพันหนึ่งร้อย ดีกลมๆนะเดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับ กับ หมุน สิบแปดคูณยี่สิบนั่นเองนะครับทุกคน ลุ้นกันยาวๆไปเลย คืออย่างที่บอกอะทุกคน ถามว่ามันเกินสิบหกเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสที่จะได้แบบ ตัวคูณยี่สิบเนี่ยมันง่ายมากนะทุกคน แต่กว่าจะได้คูณสิบหกนั่นแหละ เออมันตกดำง่าย <laughs> นะโอกาสไม่ตกดำง่ายโอกาสตกดำมันเยอะนะครับทุกคนแต่หากว่าเกินสิบหกเมื่อไหร่เนี่ย ผมว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้มันเยอะมากนะครับถามว่าทุกคนจะไปต่อคูณยี่สิบนะครับแต่หากว่าตกดำขึ้นมา บอกเลยว่าโคตรเสียดายนะครับ ได้สิบหกได้สิบสี่ยังถือว่าเยอะแล้วนะครับทุกคน มันไม่จำเป็นว่าต้องเอา คูณ ยี่สิบตลอดนะครับทุกคนบางครั้งอ่ะยี่สิบคูณยี่สิบมันไม่จ่ายเว้ย ผมมันลองมันแล้วทุกคนนะบางทีมันไม่จ่ายเลยใช่ตัวคูณเยอะเยอะจริงหมุนเยอะจริงแต่บางทีมันไม่จ่ายให้ผมก็งงเหมือนกันนะเออ ไอ้สู้เล่นเราเล่นสิบสี่คูณสิบหก สิบสี่คูณสิบสี่ไม่ดีกว่าหรอครับนะสิบสองคูณสิบหกยังดีกว่าอีกนะครับบอกให้ มาได้มาแล้วครับสิบแปดคูณยี่สิบนะครับ นี่เข้าร้อยหกสิบไปก่อนนะครับ นะอย่างที่บอกไปนะกิจกรรม เดี๋ยวผมจะมาประกาศอีกทีประมาณวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสามนะครับนะ เดี๋ยวจะมาประกาศอีกรอบหนึ่ง ให้ให้ทำช่องใหม่ก่อน <laughs> คือยังไม่ได้ทำนะครับ ห้าร้อยสี่สิบ ตอนนี้คือหากำไรล้วนๆเลยนะ <laughs> ดูว่าจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ นี่ เค เคเคเค ว้าวว่ะ เฮ้ย เจสวย ชิงฉับสวย อือหือ อ่ะก็ถือว่า ได้มาเรื่อยๆนะทุกคนได้มาเรื่อยๆไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ได้อยู่นะครับ คือบอกเลยเนี่ยกำไรอ่ะบอกเลยกำไรอ่ะ <laughs> ตัวหมุนนะทุกคน หมุนไม่ต้องหมุนสักสิบสี่สิบสองสิบสี่สิบหกอ่ะมันน่าเล่นนะครับ แต่ตัวคูณเนี่ยพยายามผมอยากได้ตัวคูณเยอะเหมือนกัน สิบหกสิบแปดยี่สิบเนี่ยคูณได้คูณไปเลย <laughs> แต่ตัวหมุนเนี่ยเอาสักสิบสี่สิบหกก็ถือว่าโอเคแล้วครับทุกคน จบนะครับสิบแปดคูณยี่สิบของเรา ได้มา สองพันสี่ร้อยสิบ บาทนะครับ ก็กำไร หนึ่งพันเก้าร้อย นะพอซื้อไปห้าร้อยนะครับ อ่ะปัดเศษไปเฮ้ยจ้ะ <laughs> ปัดเศษสักรอบดิ อ่ะทุกคนสรุปนะครับตั้งแต่หมุนสิบแปด คูณแปดจนถึงคูณยี่สิบเนี่ย คูณแปดมันน้อยไปเว้ย คูณสิบก็ถือว่าโอเคอยู่สิบสองน่าเล่นสิบสี่น่าเล่นสิบหกก็น่าเล่นนะครับนะโอกาสที่จะได้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ คูณสิบแปดตัวคูณอ่ะคือคูณเยอะมันก็ยิ่งดีนะครับทุกคนนะ คูณสิบแปดคูณยี่สิบหาว่าหาว่าทุกคนมั่นใจก็เล่นไปนะครับนะแต่ว่าเป็นไม่ได้ผมแนะนำว่าเอาสักสิบสอง สิบสี่ สิบหกก็พอแล้วนะครับนะเพราะว่ามันก็แบบกลางๆน่าเล่นอยู่นะครับไม่เสี่ยงเยอะนะครับนะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับใครที่ ยังไม่รู้ตั้งแต่ อี พี แรก อี พี ที่สองก็ ย้อนดูได้นะครับนะส่วนนี้ก็เป็น อี พี ที่สามนั่นเองนะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ส่วนมากแล้วก็คือผมจะเล่นนะครับในช่วง bonus time ก็จะดูสูตรเปอร์เซ็นต์เนี่ย เปอร์เซ็นต์อยู่ที่เท่าไหร่ต่ำกว่า หกสิบไหมหรือเจ็ดสิบขึ้นหาว่าเจ็ดสิบขึ้นเนี่ยผมจะเล่นนะครับแล้วก็มาดู bonus time ว่าเฮ้ย bonus time มีเกมอาแปะไหมนะหรือไม่มีหรือว่าเกมอื่นก็ก็แล้วแต่นะครับทุกคน แต่หากว่าทุกคนไม่ว่างช่วง bonus time เวลาไม่ตรงกัน ดูสูตรเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวก็ได้นะครับนะแล้วก็ เล่นเอานะครับนะเออ มันไม่บางคนแบบเบอร์ช่วง bonus time แจ้งมาตอนนี้ตอนนี้บางคนก็มีเวลาว่างไม่เหมือนกันไงแต่อย่างน้อยอะตอนที่เราจะเล่นเนี่ยเราก็มีสูตรเปอร์เซ็นต์นะครับนะสูตรเปอร์เซ็นต์ ก็เอามาดูได้ทุกคนนะเออมันน่าเล่นหรือไม่น่าเล่นไงทุกคนนะมันเอามันสามารถเอามาดูได้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับสูตรเปอร์เซ็นต์แล้วก็ กลุ่ม bonus time นะครับลิงก์แดงใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้านะครับเดี๋ยวไว้ ติดตามนะครับเจอคอนเทนต์อะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I close my eyes,